ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับปามบารีเอ็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็เห็นชื่อคลิปรูปปกเรียบร้อยว่าวันนี้เราจะมาห่อตักสุ่มอีกแล้วนะคะ เราสอยมาด้วยกัน 2 ตักนะคะ ราคาเท่ากันเลยคือ 199 บาท 2 ร้านนั่นเองนะคะ ก็เอามารวมในกล่องเดียวกันแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวบัมจะแยกร้านให้นะคะ เริ่มกันที่ร้านแรกก่อนนะคะ เป็นร้านของคุณเหมียวนะคะ ซึ่งปกติเราก็จะสอยเขาใน Facebook นะคะ หลังๆเขาก็เริ่มมาทาง TikTok แล้วก็มาเหมือนแบบตักสุ่ม แล้วก็เลยสอยมา 1 ตะกร้านะคะ ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อันแรกที่ได้มาอันนี้เราเคยรีวิวไปนานมาก ซึ่งเราจำความรู้สึกตอนนั้นไม่ได้แล้วนะคะ นี่คือ Baby Girl Foundation นะคะ สี B1 นั่นเองนะคะ คราวที่แล้วเราก็ใช้สี B1 นะคะ แต่คราวที่แล้วเนี่ยเหมือนจะซื้อมาจากร้านคุณหน่อยนะ ถ้าจำไม่ผิดค่ะ อันนี้อาจจะมีแจกนะ ต่อมานะคะเป็นลิปสติกค่ะของแบรนด์ U-Star อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะ เป็นสีเบอร์อะไรเอ่ย เบอร์ 01 นะคะ ก็ตอนนั้นก็รีวิวแล้วก็ชื่นชอบนะคะ สีก็จะออกแนวประมาณนี้ส้มพีชนะคะ สวยงามน่ารักนะคะ ต่อมาเป็นปัดแก้มจากไดโซนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆร้านที่ทำสุ่มตักเนี่ย มีปัดแก้มของไดโซเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางไดโซปัดแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไดโซน่าจะมีการเหมือนโละสต็อกนะคะ ปีที่หมดอายุคือปี 2024 นะคะ อันนี้สีที่บัมได้มาหลัง packaging นี่ไม่มี อันนี้คือ 01 นะคะ สีแชมเปญนะคะ อันนี้เราน่าจะเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าไม่ใช่สี 01 แชมเปญนะ เมื่อสมัยก่อนที่แบบเราเคยรีวิว อันนี้จะเป็นสีของเขานะ เดี๋ยวสวอชให้ดู ฝั่งนี้ก็แล้วกัน มันจะเป็นสีแบบนวลนวลเบาๆ เบามากแล้วแต่ว่าจะมีความ shimmer หน่อยๆ สีสวยดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าอาจจะแจกหรือเก็บไว้ใช้เดี๋ยวดูอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะ แต่หลักๆเนี่ยเครื่องสำอางที่เมื่อคราวที่แล้วที่ haul แบบตักสุ่มไปแจกไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ใน TikTok ใน Twitter สามารถไปติดตามได้นะคะ ต่อมาเป็น BB ครีมค่ะ อันนี้เป็นของกูดูนั่นเองนะคะ กูดูเขาเรียกว่า BB ครีมน้องกระต่าย เพราะว่ามีรูปน้องกระต่ายอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะปามอยากได้อันนี้ปามก็เลย ขอเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ หลอดจะเป็นแบบนี้เหมือนยาสีฟันเลย หลอดจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเป็น Blemish Balm เนื้อเบามาก เบาแบบเบามากๆ ซึ่งปามชอบ เบาแล้วก็ฉ่ำ ไม่ปกปิดอะไรเลย แบบเต็ม 10 ให้ปกปิดอยู่ที่ 0.5 นะคะ แต่ว่าเนื้อมันแบบบางดีนะคะ อันนี้ก็ได้มานะ แล้วก็ต่อมาเป็นอายแชโดว์ซึ่งบามชอบมากเลย นี่คืออายแชโดว์จาก ลูดอยไม่รู้อ่านไม่ออกอะแบรนด์อะไรไม่รู้แต่ว่าอันนี้ราคาเขาติดว่า79 บาทนะคะ แต่ว่ามันสุ่มตักมาใน 199 นะคะนี่คือ packaging ข้างนอกอ่ะคือกล่องอ่ะลักษณะเหมือนไอเนี่ยความรู้สึกเอ๊ะเหมือน Bobbi Brown ข้างนอกนะคะ แบบว่ามันเป็นลายแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยแบบทำสวยนะทำดีนะคะ ข้างหลังจะมีชื่อสีบอกแล้วก็มีพลาสติกมาให้นะคะพลาสติกที่บอกชื่อสี และดูสีด้านใน อันนี้สีสวยมากเป็นน้ำตาลอมแดงๆอ่ะซึ่งแบบสีสวยมากๆ อันนี้เป็นเบอร์อะไรเอ่ยเบอร์ 02 นะคะ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวต้องลองถามร้านดูว่ามีหรือเปล่านะคะ ต่อมาค่ะเป็นปัดแก้มจากซุปเปอร์มัมนั่นเองนะคะ เราได้ปัดแก้มซุปเปอร์มัมมาด้วยนะคะ นี่ซุปเปอร์มัม Girl Crush Powder Brush เบอร์ 06 จะเป็นออกแนวแบบส้มๆหน่อย ซึ่งปกติเราเป็นคนที่ ไม่แต่งหน้าโทนส้มเลยอะแกะไม่ออกอะแบบไม่แต่งหน้าโทนส้มเท่าไหร่ไม่ได้เลยอะเท่าไหร่นักอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สีแบบแน่นมากอะทุกคนแน่นแบบแน่นมากๆแต่นิดเดียวคือแบบสีขึ้นแล้วนะคะ เราไม่เคยมีปัดแก้มของตัวซูเปอร์มัมนะ อันนี้คือตื้อเดียวแตะนิดเดียวแล้วสีดูดิโอ้ยสีแน่นมาก แม่จะพคุณรุนช่องนะคะ และอย่างสุดท้ายที่สอยมาก็คือน้ำหอมนั่นเองนะคะ อันนี้ของ Oriyu ที่ทำเลียนแบบ มีแรงบันดาลใจก็แล้วกันแรงบันดาลใจจากสีนะคะ ก็คือสี Passion ใช่ไหมของ YSL นะคะ ขวดด้านในก็จะเป็นแบบนี้มีความแรงบันดาลใจสุดอะไรสุด แต่ถามว่ากลิ่นนะคล้ายไหมคือปาล์มอะ เคยมีสีที่เป็น 7 ml ที่เป็นของแท้นะคะ คล้ายหน่อยๆ มีความนิดนึงติ่งอ่ะ เป็นความติ่งของเขา แต่ทางถามถึงความติดทนและอยู่ยาวนานเหมือนเขาไหม no เลยจ้ะไม่ เอาเป็นแบบแรงบันดาลใจสุด เรารู้สึกว่าน้ำหอมอันนี้ ไม่ควรจะซื้อนะคะ เพราะว่าอันนี้กลิ่นไม่ได้ติดทน แล้วก็น้ำหอมกลิ่นเจือจางมากๆนะคะ จากร้านคุณเหมียวนะคะที่ได้มาคือได้คอนซีลเลอร์มาด้วยวันนี้ก็ใช้ลงใต้ตา แล้วก็แบบว่ามันจะเป็นความแบบแซลมอนแซลมอนสีอมชมพูส้มๆหน่อย ซึ่งก็ถือว่าปกปิดได้กลางๆนะคะ ก็ได้มาจากร้านคุณเหมียวนะลืม อันนี้จากร้านคุณเหมียวนะคะ ได้เป็นลิปกลอสนะคะ ก็อยู่บนปากปาล์มนะ มันเป็น gloss gloss คือแรงบันดาลใจ packaging จากฝั่งเกาหลีเกาใจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หลอดยาสีฟันนะคะ แล้วก็ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นป่ะมันเป็น gloss สีแบบสีอมส้มๆหน่อยอะไรเงี้ยทาลงที่ปาก top ให้มันดูแบบดูอวบอวบอิ่มอิ่มเอิบอะไรอย่างงี้นะคะ มาต่อกันที่ร้านต่อไปนะคะ ก็เป็นร้านที่เราเคยซื้อใน IG เขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นร้านดังใน IG ใช้ชื่อเดียวกับ IG เลยคือร้านนี้นะคะ ได้ของมาเยอะแล้วก็มีของซ้ำที่เราเคยได้มาจากตักสุ่มลิปสติกก็คือ อันนี้ค่ะเราได้ลิปวอร์ดวอร์ดที่เราเคยมีซึ่งเป็นของที่ชอบ สีเดียวกันเลยตอนแรกคาดหวังว่าคนละสีปรากฏว่าเป็นสีเดียวกัน คือเขาโละมาหรือเปล่ามันก็เลยได้เป็นสีเดียวกันคือ 106 แต่ว่าสีสวยมากๆนะคะ อันนี้แนะนำเพราะชอบมากเลยนะคะ ต่อมาเป็นได้เป็นโลชั่นน้ำหอมมาเป็นแบบนี้นะคะ กลิ่นเหมือน อะไรไม่รู้อะคือแต่ว่าเราลองใช้แล้วผิวชุ่มชื้นแต่ว่ากลิ่นมันแทบจะไม่ได้กลิ่นน้ำหอมอะไรเลยอะผิวชุ่มชื้นดีอะค่ะเอามาเป็น hand cream ได้นะคะทุกคนเพราะมันเป็นแบบเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะต่อมาเป็น lip balm ค่ะอันนี้เป็น jelly lip balm กลิ่นสตรอเบอรี่จากแบรนด์อะไรไม่รู้นะคะเขาให้มานะคะก็ไม่ได้ให้มาหรอกก็เราซื้อมาเนาะลักษณะก็จะเหมือนวัสลีนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าคุณภาพจะเป็นยังไงนะคะ ต่อมาเป็น ปัดแก้มค่ะของมิล่าคัลเลอร์ซึ่งตอนแรกเราได้เป็นปัดแก้มชีทที่เราเคยมีแต่เราขอเขาเปลี่ยนเขาก็เลยให้ตัวนี้มาซึ่งเราเคยใช้ของมิล่าคัลเลอร์เราปัดแก้มเขาแน่นนะคือราคาหลักสิบอะแต่ปัดแก้มพวกนี้มันแน่นมากแน่นแบบแน่นแบบสุดๆเลยอะเหมาะสำหรับการแบบเล่นลิเกหมอลำเพราะว่าอะไรปัดแก้มทีนู่นคนที่อยู่บัตร30 บาทตรงนู้นต้องเห็นเราปัดแก้มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันมีลายน่ารักด้วยเป็นลายน้องแมวไม่รู้จะเห็นกันไหมนะคะมันเป็นน้องแมวอ่ะต่อมาเป็นตัวปัดแก้มที่ได้มาเป็นแบบนี้อันเล็กมากซึ่งเอามาปัดแก้มและเอามาไฮไลท์ได้ดีอะขนมัน dense ดีแบบเด้งเด้งดีก็โอเคเอามาแบบทำไฮไลท์ปัดแก้มอะไรอย่างงี้นะคะต่อมาเป็น อายแชโดว์ค่ะ Magic Nation นั่นเองนะคะแบรนด์นี้ก็ถือว่าคุณภาพโอเคเลยนะคะเพราะราคา ถูกแล้วก็คุณภาพดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า ปามจำความรู้สึกไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าปามเล่นเครื่องสำอางจีนเยอะมากๆบางทีเราจำไม่ได้หมดหรอกคือข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นน้องกระรอกซึ่งสีน่ารักมากสีมันจะออกแนวเหมือนแบบชานมหน่อยๆมีปัดแก้มให้อายแชโดว์3สีแล้วก็มี shimmer อีกหนึ่งอ่ะก็อายแชโดว์สีสีแหละซึ่งจริงๆมันเอามาทั้งแบบปัดแก้มแล้วก็เอามาทำ contour มาทำลงที่ตาได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะและอันสุดท้ายที่ปามแบบชอบเลยชอบเลยอะไรเงี้ยก็คือ Milk Tea Palette จากไดการุนั่นเองนะคะอันนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นกล่องกระดาษนะคือแบบ packaging สวยแต่ก่อนเนี่ยเห็นขาย159 179อะไรเงี้ยหลังๆก็เหมือนราคาถูกลงแต่ว่ายังราคาเหมือนแบบ หลักสิบปลายๆอะไรเงี้ยเขาจะมีกระจกมาให้มีแผ่นพลาสติกที่รองนะคะแล้วก็ด้านในจะแบบนี้สวยมากทุกคนแบบว่าอายแชโดว์มี5สีใช่ไหมอายแชโดว์มี6สีมี glitter 1มี shimmer 1นะคะและนี่เป็นไฮไลท์และนี่เป็นปัดแก้มมาจากแนวแบบสีนมนมชานมอะไรอย่างงี้เพราะว่าช่วงนึงมันคนฮิตแบบว่าเป็นความชานมอันนี้เป็นสีเบอร์3เราเปลี่ยนแค่อันเดียวก็คือว่าตัวอายแชโดว์ตัวปัดแก้มเนาะที่เราขอเขาเปลี่ยนเพราะว่าอันอื่นๆเนี่ยเรามีแล้วนะคะและนี่ก็คือเป็น haul จากตักสุ่มอีกแล้วก็คือเสียไปทั้งหมด400เกือบ400เนาะ398 บาทก็จะได้1ชิ้น2ชิ้นเนาะ3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้น6ชิ้น7ชิ้น8ชิ้น9ชิ้น10ชิ้น11ชิ้น12ชิ้น13ชิ้น14ชิ้น15ชิ้นและ16ชิ้น 368 หาร 16 เท่ากับตกชิ้นละ 23 บาทอะทุกคน 23 บาท ถูกมากๆ ถูกมากๆ เราเข้าใจบางตัวเนี่ยแม่ค้าอาจจะได้มาหลัก 10 หรือหลักแบบ หลักหน่วยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ยังไงเขาก็ต้องคำนึงถึงกำไรอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ คือเขาก็เหนื่อยในการไลฟ์สด แล้วก็แบบเราก็รู้สึกว่าเอ้ย สุ่มตักมันก็เป็นอะไรที่คุ้มค่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้หลายๆร้านเริ่มไม่ทำสุ่มตักกันแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าโดนทางตตแบนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้ายังมีสุ่มตักอีกแล้วเราสนใจ แต่หลังๆอ่ะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราไม่ค่อยสนใจร้านใหม่ๆหรืออะไร เพราะว่าเขาจะเอาสินค้าที่เป็นของก๊อปมาซะเยอะอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราเข้าใจนะเป็นแรงบันดาลใจ แต่ว่าตีแบรนด์ตัวเอง เข้าใจปะแต่กับของก๊อปที่เป็นแบบว่าเป็นของก๊อปอะแล้วเขียนว่า NARS เขียนว่า Kylie เขียนว่าแบบ Gucci อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราแบบเอ้ยยังไงอะไรเงี้ย แล้วคือเหมือนแบบของก๊อปพวกเนี้ยมันเป็นของโละที่เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วมันดังอะคือแบบของก๊อปพวกเนี้ยแต่ก่อนมันดัง เพราะว่าแบบช่วงนั้นลิปสติกอะไรอย่างเงี้ย เครื่องสำอางแพงๆเข้ามาในบ้านเรา หลายๆคนก็ไม่มีงบอะไรเงี้ย เขาก็ซื้อแบบนั้นกัน แต่หลังๆมันไม่ค่อยมีคนซื้อแบบนั้น เพราะว่าเครื่องสำอางเดี๋ยวนี้ถูก แล้วก็ Kiss Beauty Andy Lady หรือ Sivanna Color ODBO อะไรเอ่ย ก็มีความที่คุณภาพดีและราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆเองไม่ถึง 500 ด้วยซ้ำแต่ถ้าซื้อในช็อปอาจจะราคาแบบ 400-500 อันนี้พอเข้าใจเพราะในช็อปใน Eve and Boy ใน Beautrium อะไรอย่างเงี้ย Sivanna Color ODBO ก็จะเป็นราคาที่มันเขาขายในหน้าเว็บไซต์ แต่ถ้าตลาดนัดอะหลักร้อยต้นๆ ทุกคนไม่เกิน 300 หรอกเอาจริงฉะนั้นก็หลายๆร้านอะแบบปั๊มก็สนใจเพราะว่า แบบว่าเขาไม่มีของก๊อปดีแต่บางร้านมันก็ก๊อปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วบางร้านก็คือแบบ ให้ของน้อยแล้วแบบ คือบางอันน่ะเรารู้ว่าอันเนี้ย คือเขาเรียกไงอ่ะแบบต้นทุนมาประมาณแบบ30มากสุด39 บาทอะแล้วขาย59 69เราเข้าใจเอากำไร30 บาท20 บาทเราเข้าใจมากๆเลยนะคะแต่บางคนบอกอันเนี้ย180 บาทเลยนะ ตลาดนัดมันยังไม่มีถึง180แกเอาอะไรมา180 บาทกูถามหน่อยอะไรเงี้ยคือมากสุดที่เคยเห็นว่าขายแพงคือ79แต่ก็เข้าใจในกรณีที่มันเป็นตลาดหรืออะไรเงี้ยเขามีค่าที่มีค่านู่นค่านี่ที่เขาต้องลงทุนฉะนั้นการขายอัพราคาในตลาดนัดเราชิลมากรู้สึกว่าเราสามารถซื้อได้แล้วเราก็ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงในความ บวกกำไรของเขาเพราะว่าเขามีค่าที่ค่าแรงแต่ในส่วนของออนไลน์บางคนก็หูขายแพงจริงอ่ะขายแพงแบบนี่ร้านบางร้านบอก ปัดแก้มไดโซราคา 50 มึงคิดว่าคนดูโง่เหรอนี่ดูไปก็แบบกรอกตาไปว่า you อย่าพูดอะไรมั่วซั่ว ร้านสุ่มตักอย่าพูดอะไรมั่วซั่ว คุณต้องมี Data ในการที่คุณจะพูดด้วยไม่ใช่แบบ ยำยำยำพูดไปเรื่อย พูดไปเปื่อย หลังๆเราก็เริ่มดูแบบ ตักสุ่มแบบขำๆแบบมันจะพูดอะไรวันนี้ มันจะพูดอะไร มันจะพูดเวอร์อะไรวันนี้อะไรอย่างนี้ เป็นการดูขำๆ แต่ก็ดูไม่หยุดเลยชอบมากเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้มีตักสุ่มแบบเครื่องสำอางญี่ปุ่นแบบตักที399 499อุ้ยอันนั้นก็คุ้มนะ ตักเครื่องสำอาง skincare เกาหลี ตักแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ตักแบรนด์เนมตักลิปสติกที่มันแบบ มีแบรนด์หน่อย เช่น MAC Charlotte Tilbury แต่ว่าราคาสุ่มตักของเขาก็จะ 999 1299 อะไรอย่างนี้ อย่างนี้ก็น่าสนใจแต่ยังดีกว่า เพราะว่า เราไม่มีเงินขนาดนั้น แต่ถ้าใครจะสนับสนุน budget สักคลิปหนึ่งก็จะเป็นพระคุณ โอเค วันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บัมด้วยตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆรีวิวจ้า Pamalee8 Twitter หรือ IG @Pamalee8 วันนี้แต่งหน้าแบบ ไล่แรงบันดาลใจมาจากสาวจีน เห็นเขาแต่งแบบเนี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเอ้ย มันจะทำให้หน้าเราเปลี่ยนหน้าเราเปลี่ยนไหมรู้สึกว่าตาเราแบบดูโตดู ดีอะไรอย่างเงี้ยเอาว่าเจอกันใหม่ใน EP หน้าอย่าลืมกด subscribe ด้วยไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย